เรื่องของการท่องเที่ยวในบ้านเรานักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะครับแล้วคนนำเที่ยว เราก็จะเรียกมัคคุเทศก์นะครับปรากฏว่าบางทีอาจจะมีข้อจำกัดด้านภาษาแล้วก็ทำให้รองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เพียงพอมันมีความคิดก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขออภัยครับไกด์ชาวต่างชาติหรือว่ามัคคุเทศก์ต่างชาติมีโอกาสในการเข้ามาทำหรือว่าขึ้นทะเบียนอย่างชัดเจนดีหรือไม่ปรากฏว่าเรื่องนี้พอชูประเด็นขึ้นมาครับสมาพันธ์มัคคุเทศก์ก็รวมตัวคัดค้านเลยครับกรณีที่จะให้มัคคุเทศก์เถื่อนมาขึ้นทะเบียนนำเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ขอให้สงวนอาชีพนี้ไว้สำหรับคนไทยแล้วก็บอกรัฐบาลครับว่าภาษาไหนที่มัคคุเทศก์ยังขาดอยู่ควรจะช่วยกันอบรมนะครับกรณีที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีแนวทางในการแก้ไขปัญหามัคคุเทศก์ขาดแคลนจะให้มัคคุเทศก์ชาวต่างชาติขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประสานงานหรือว่านำเที่ยวในประเทศไทยวันนี้เสียงคัดค้านดังขึ้นชัดเจนนะฮะ
ค่ะ สมาคมสมาพันธ์มัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยนะคะก็รวมกลุ่มกันคัดค้านการขึ้นทะเบียนนี้ค่ะโดยที่นายจารุพลเรืองเกตประธานสมาพันธ์มัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าควรจะสงวนอาชีพมัคคุเทศก์ให้เป็นของคนไทยเพราะหากนำมัคคุเทศก์ต่างชาติเข้ามาอาจจะไม่สามารถเข้าใจถึงวัฒนธรรมไทยแล้วก็ไม่สามารถที่จะสื่อความหมายการท่องเที่ยวภายในประเทศให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้นะคะทางประธานสมาพันธ์เขาอธิบายว่าขณะนี้มัคคุเทศก์มีเพียงพอแต่อาจขาดแคลนในบางภาษากรมท่องเที่ยวก็ควรที่จะไปจัดให้มีการอบรมภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาที่กำลังขาดแคลนอยู่ให้กับผู้ที่มีใบอนุญาตประกอบอาชีพมัคคุเทศก์อยู่แล้วค่ะ
รัฐมนตรีต้องต้องชี้ออกมาว่าขาดแคลนอย่างไร เรายืนยันว่าเรามีเหลือเฟือ แล้วมัคคุเทศก์ทั้งหลายตกงานเยอะแยะ เพราะว่าบริษัทไม่จ้าง แล้วรัฐมนตรีจะมี นโยบายหรือหลักการอย่างไรที่ทำให้มัคคุเทศก์ได้ทำงาน อยากจะถามท่านรัฐมนตรีผ่านสื่อครับ ท่านมาแก้ปัญหามัคคุเทศก์บ้างสิ ไม่ใช่ท่านมองแต่ว่าข้อร้องเรียนของบริษัทนำเที่ยว
กับชัดเจนนะครับว่าเป็นการมองคนละมุมของทั้งภาครัฐและก็ทั้งสมาพันธ์มัคคุเทศก์ภาครัฐมองว่ามัคคุเทศก์ขาดพูดภาษาได้ไม่ครบรองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่ครอบคลุมงั้นให้ต่างชาติเข้ามาขึ้นทะเบียนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ประกอบการได้ถูกต้องตามกฎหมายไหมสมาพันธ์มัคคุเทศก์ก็มองว่าจริงๆคนน่ะพอแต่ว่าถ้ายังพูดภาษาไม่ได้ทำไมรัฐถึงไม่ไปเพิ่มขีดความสามารถไปอบรมให้นะ
คราวนี้นะคะคุณผู้ชมมองต่างมุมกันแล้วมาดูข้อมูลจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาบ้างข้อมูลนี้ระบุว่าปัจจุบันนี้นะคะธุรกิจท่องเที่ยวยังขาดแคลนมัคคุเทศก์ภาษาจีนจำนวนก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คนมีภาษามาลายูอีก สี่พันสิบสี่ คนภาษารัสเซีย หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ภาษาเกาหลีนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ภาษาฮินดูอีก แปดร้อยสี่สิบห้า คน อันนี้คือตัวอย่างนะคุณมนชัย
ครับ
จากจำนวนทั้งหมดของผู้ที่มีใบอนุญาตมัคคุเทศก์นะคะ จะมีอยู่กว่า หกหมื่นเก้าพัน คน แต่ผู้ที่ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์มีเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเท่านั้นค่ะ ปีหน้ารัฐบาลจะดำเนินนโยบายเป็นปีท่องเที่ยวแห่งชาตินะคะ ก็คาดการณ์ว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวนี้จะพุ่งขึ้นไปเพิ่มขึ้นอีกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปีนี้ด้วย
ครับถ้าไปดูนะครับรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยไปถึง สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับเป็นตัวเลขที่มหาศาลทีเดียวและเป็นความหวังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วย